เอาละครับไปลองแล้วนะฮะไปลอง full sus แล้วนะฮะ ไปลองแล้วนะฮะไปลองแล้วนี่มาเองเลยนะ โอ้โหมันเลยมันโอ้โหลองเองเลยพี่ลองเองเลยนะ
ลองนะ
โอ้โห นี่นะฮะ ลุยเองเลยอ๋อนี่รถพับนะฮะรถพับรถนี้ก็มานะฮะ
เกี่ยวมองเอาตัวไปครับ
โอ้โหนี่
โอ้ขี่ทางเรียบก็ดีพี่
ไง
ลอง test ไหม ขี่ทางเรียบนี่ลอยไปเลย
อยากรู้ต้องลองเองเลยใช่ไหมพี่
มันเป็น downhill ก็จริงแต่ว่าขี่ทางเรียบนี่ ลื่นเลยอ่ะ
ของที่ไหนนี่
ลอยเลย
แคนาดา
เที่ยวบินอเมริกาครับ
อ๋อ
อเมริกาโชคก็อเมริกา
ลองเองเลยนะ
ครับ
มีเนื้อคู่ยัง
พี่เขาลองให้พี่เขา
นะ
ครับ ดีดีดี
โอ้โหนี่เชอร์วินนะฮะมีอีกหลายคันนะจริงๆเชอร์วินมีหลายคันนะผมเห็นข้างในหลายคันนะ
พวก full sus พวก downhill ก็มีหลายคันเลยครับ
ไม่ต้องกลัวนะใครที่ดูคลิปแล้ว
เดี๋ยวต้องชวนว่าตัวนี้มันติดเยอะ
ไม่ได้นะ นี่นะฮะเอาไปลองเองเลยอ่ะ
ตอน
จะได้รู้นะฮะเจ้าของลองเองจะได้คุยได้นะจะได้บอกได้นะ
ดูแล้วมัน อุปกรณ์มันเปิดไม่งานมันเยอะเลย
ว่ามัน feel ยังไงนะฮะนี่
ก็เลยว่าจะ
อันนี้เป็น full sus นะฮะ
เอาตัวนี้ไปก่อน
นะเชอร์วิน
ครับ
นะ โอ้โห
ช่วงที่อุปกรณ์เมื่อวานเข้ามา
นี่
เกิน
อันนี้สวยนะฮะนิ่มนะ เป็นคาร์บอนเลยนะหางปลาหลังเป็นคาร์บอนนะ
ก็เสียเลยแต่ว่ามัน
นะ
พยายามให้มันเอาน้อยดีกว่า
นี่เบาะนะฮะเบาะ นี่ข้างหลังเป็นคาร์บอนด้วยนะ
คาร์บอน
โอ้โห นี่นะฮะ สนใจติดต่อได้เลยนะ Land Bike นะไม่แพงนะไม่ต้องกลัวนะไม่แพงนะไม่แพงไม่แพง
โอ้ยมาตั้งนานแล้วตรงนี้
นะ รับรองราคาคุ้มนะฮะราคาคุ้มนะโทรมาถามได้เลยแต่ว่าคันนี้จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะมีหลายคันนะ มีหลายคันนะมีหลายคันนะไม่ใช่คันนี้คันเดียวนะฮะ นะคันนี้คือเอาไปลองเฉยๆนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะเป็นอลู700นะ7005นะแต่ว่าข้างหลังเป็นคาร์บอนนะ
ทางเรียบก็ดีมากเลยแต่ ลอยไปเลย ลอยตัวไปเลย ทางเรียบได้ดีเหมือนกัน ทางทั่ว ครับ
ไปแล้วนะคันนี้ไปแล้วเนาะ มีเนื้อคู่แล้ว
ไงแต่ล้อโตรถจีนมันก็
นี่นะฮะ
เดี๋ยวก็พัง
โชคนะฮะ
ล้อโตผมก็มีแต่มันเป็นงานมือสองญี่ปุ่น
โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้นะใครอยากได้ไปดูคันอื่นนะมีนะมีอีกหลายคันนะตรงนู้นนะมีฟูลซับอีกหลายคันนะที่ทำเนาะ
มันก็ยังดีกว่าที่บ้านเรา ครับ เพราะว่า มันก็โอเคแต่ว่าตัวนี้มันสมรรถนะมันจะดีกว่าถ้าเราขี่ทาง
นะ
เรียบก็ได้แต่ลูกรางแบบวิบากหนักๆตรงนี้ก็ได้ไงถ้าจะให้ดีเป็นลองทางที่แบบโค้งๆมันจะรับ
จะมาแบบฝึกออกกำลังกายด้วยไงก่อนไงใช่ก็เลยว่ามันมีช่วงทางในซอยมันไม่ใช่เรียบไง
ครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วครับ หมดเลย
นี่มียางขายด้วยไหม
ที่เนี่ยยางมันจะมีแต่ว่ายางมันไม่ได้ดอกใหญ่ขนาดนี้ที่มีอยู่มันจะเป็นดอก ทางไม่ได้ทางวิบากขนาดนี้
แต่ว่า สายทั่วไปมันมีขายอยู่แล้ว
มีขายอยู่แล้วครับผม24มีขายอยู่แล้วครับแต่ถ้ายางใหญ่พวก
USA นะ
นี้
Made in USA
มันจะหายากนิดนึง มันจะเป็นยางทางเรียบส่วนมากบ้านเราเป็นยางทางเรียบครับผมขึ้นรถ
ไปแล้วฮะเรียบร้อยนะฮะคันนี้นะ โอนเงินกันตรงนี้เลยนะฮะ เรียบร้อยแล้ว ก็มีอีกหลายคันนะถ้าเกิดอันนี้คือลูกค้าเมาแล้วถ่ายอยู่ลูกค้ามาเอาไปเลยนะฮะ นะนี่จริงๆมันมีอีกหลายคันนะเนี่ยตรงนี้สีส้มนะมีหลายคันนะจริงๆไม่ต้องกลัวนะมาที่นี่ได้หลายคันนะเนี่ย Cannondale ก็มี นะ มีเยอะนะฮะ แต่ลูกค้าถูกใจคันนู้นนะนี่สีส้มนั้นก็สวยนะฮะ นะ มีหลายคันนะเชอร์วินก็มีหลายคันนะที่ผมเห็นนะ 3-4 คันนะฮะมาเลือกดูได้เลย